ครับนี่ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ ในการใช้งานตัวโมดูล สเตปดาว ห้า แอมป์นะครับ อาจจะเป็น X Y H X X อะไรนะ H X C <laughs> อ่านลำบากนิดนึงนะฮะ ก็นะครับ ไฟจาก รถยนต์เราเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เรานะครับ ก็เข้ามานะครับ บวกลบ ไฟเอานะครับ ออกได้สองทางนะครับ ตอนนี้ไฟเข้า สิบสอง ไฟออก สองจุดเก้า ผมจะปรับมาเป็นที่ ห้า โวลต์นะครับ เพื่อจะทำการชาร์จ ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ อ่ะ จะมาใกล้ๆ ผมจะมาชาร์จถ่านพวกนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ทำการปรับโวลต์ก่อนนะครับ ปรับเป็น ห้า โอเค เกินมานิดนึงไม่เป็นไรครับ ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง อ่า สำหรับท่านนะครับที่มันไม่ตรงนะครับ เราสามารถปรับโวลต์ใหม่ เอามิเตอร์มาวัดใหม่ก็ได้ โดยการกดค้างไว้นะครับ นี่ให้มันกระพริบเราค่อยหมุนนะฮะ อันนี้ แล้วก็กดกลับคืนครับ โอเค กดค้างไว้ให้กลับคืน ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการชาร์จ แบบหนึ่งหกห้าศูนย์นะครับ ผมก็เอาไปนี่ไปเสียบไว้ก่อน เสียบปุ๊บนะครับ แล้วก็เอาก้นของสาย ตัวนี้มานะครับ มาเสียบใส่เลย มาดูครับเกิดอะไรขึ้น ไฟนะครับ วิ่งไปนู่นนะฮะ ก็ไฟติดแล้วนะครับ ไฟชาร์จติดแล้ว ไฟชาร์จติดนะครับ มาดูไฟ แอมป์กินไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง แอมป์ตัวนี้นะครับ อ๋อ อันนี้สวิตช์ มาดูวัตต์ครับ สี่จุดห้า วัตต์ นี่กินมา อ่ะ ยัง เดี๋ยวผมถอด แล้วก็เสียบอันนึงนะครับ ชาร์จเหมือนกัน สามจุดหก วัตต์ สี่ วัตต์ นี่ครับ ทำการชาร์จในการ ชาร์จถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ได้ หรือไม่ก็นะครับ สามารถต่อตรงนี้ครับ โดยตรงเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ว่า เราต้องปรับที่ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ ถึงจะชาร์จพวกนี้ได้ อย่าปรับ ห้า โวลต์ชาร์จนะครับ ต้องดูดีๆนะครับผม ตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่ฟอสเฟตได้ไหมได้นะครับ ฟอสเฟตก็ได้นะครับ เป็นเซลล์แต่ละเซลล์นะ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เป็นคลิปพิเศษ สำหรับทุกท่านที่ได้ตัวนี้ไปนะครับ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ